ครับเรียนท่านปลัดอำเภอ ท่านสป ร้อยเวร ป้องกันปราบปรามร้อยเวรจราจร ฝ่ายปกครองเจ้าที่กู้ภัยภาคีเครือข่ายทุกท่าน ครับวันนี้ ท่าน พันตำรวจเอกมานิต สร้อยจิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติได้มอบหมายให้กับผมพันตำรวจโทรวีพันธ์ ปุยติรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติ เป็นประธานการประชุมซักซ้อม แผนเผชิญเหตุ วัยรุ่นทะเลาะวิวาท ก่อเหตุที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะครับ ก็ ขอ ต้อนรับภาคีเครือข่ายทุกท่านที่มาร่วมซักซ้อมแผนเหตุในวันนี้นะครับซึ่งเป็นไปตาม ข้อสั่งการ การประชุมการขับเคลื่อนงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมปปหนึ่งของตรนะครับซึ่งกำหนดให้มีการประชุม กำหนดให้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ และก็ลงแอปพลิเคชัน
สวัสดีครับโรงพักเฉลิมพระเกียรติผมร้อยตำรวจโทธนวัฒน์ ยินดีรับใช้ครับ ครับครับ สองศูนย์เฉลิมพระเกียรติสอง
สองศูนย์สอง
มีเหตุวัยรุ่นกับนักเรียนตีกันอยู่โรงเรียนพนมรุ้ง ช่วยระงับเหตุด้วยเปลี่ยน
สองศูนย์ทราบขอกำลังสนับสนุนด้วยจราจรหรือฝ่ายกู้ภัย
ทราบเปลี่ยน
สเปค
กู้ภัยเฉลิมพระเกียรติสอง กู้ภัยเฉลิมพระเกียรติสอง
สองครับ
มีเหตุวัยรุ่นกับนักเรียนตีกันมาเปลี่ยนที่โรงเรียนพนมรุ้งขอสองศูนย์ขอ กำลัง ช่วยระงับเหตุด้วยเปลี่ยน
สองสองครับ
เฉลิมสองหนึ่งเฉลิมสองเฉลิมพระเกียรติสอง
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งคอยเฉลิมสองเฉลิมพระเกียรติสอง
เชิญสองสอง
ครับเปลี่ยนรับแจ้งจากบนอาจารย์เปลี่ยนโรงเรียนพนมรุ้งว่ามีวัยรุ่นกับนักเรียนตีกันที่โรงเรียน พนมรุ้ง ขอทราบประสงค์ประสงค์ประสูติด้วยเปลี่ยน
เจอคำสั่ง ผมสองสามแจ้งหกศูนย์ได้รับเวลาสนับสนุนสองศูนย์ที่ทุ่งตะเป๊กยี่สิบนี้
ทราบ หกศูนย์เร่งรัดเวลาด้วยสองศูนย์ขอกำลังสนับสนุนเหตุวัยรุ่น กับนักเรียนตีกันอยู่โรงเรียนพนมรุ้งยี่สิบสี่นี้
ศูนย์ทราบเนี่ย
หกศูนย์ทราบเลย
ยี่สิบห้าที่เกิดเหตุเนี่ย
ทราบหกศูนย์ยี่สิบห้าที่เกิดเหตุยี่สิบสี่นี้
เฮ้ยหยุดบอกให้หยุด บอกให้หยุด หมอบลง หมอบลง ไป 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 หยุด
สองศูนย์กู้ภัยหกศูนย์ยี่สิบสองที่เกิดเหตุ กู้ภัยปฐมพยาบาลนำส่งพยา โรงพยาบาล
ยังไง โดนใครตี จำได้ไหม
มายังไงจำได้ไหม
ไม่รู้จำได้ไหม
จากโรงเรียนไม่รู้มาจากที่ไหนสามสี่คน
มีสาเหตุอะไรกันมาก่อนไหม
ญาติหลวงวะเนี่ย จำหน้าไม่ได้ครับ
เด็กเต้นมวยเลย
หัวแตกครับ
ไปโรงพยาบาลเนาะ
เฉลิมสองวยี่สองที่เกิดโรงเรียนพนมรุ้งเวลานี้ วยี่สี่นี้กู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ ผมเกิดเฉลิมสอง
เฉลิมพระเกียรติสอง
แจ้งจราจรวสี่อำนวยความสะดวก หน้าเรือนจำลงด้วยให้รถวยี่ห้าโรงพยาบาล
ครับเป็น หกศูนย์เฉลิมอำนวยความสะดวกการจราจร หน้าโรงเรียนพนมรุ้งด้วยเพื่อให้รถโรงพยาบาลรับผู้ป่วยเนี่ย หกศูนย์ว่าสองแปด
วันที่วันที่สี่นี้กู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บอยู่กัน
เฉลิมพระเกียรติทราบเตือน กู้ภัย ให้การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บอีกสีนี้ศูนย์เก้าสองศูนย์
เชิญพระเกียรติเชิญสอง
เฉลิมพระเกียรติวัดสอง
แจ้งห้องฉุกเฉินให้ทราบด้วยแต่สักครู่จะ นำส่งผู้บาดเจ็บไอวสามห้าไปด้วย
เฉลิมพระเกียรติทราบเตือน โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติจากโรงพักวัดสอง โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติจากโรงพักวัดสอง เตรียมห้องฉุกเฉินและเปลี่ยน กู้ภัย จะนำผู้บาดเจ็บเหตุทำร้ายร่างกาย ที่โรงเรียนพนมรุ้ง ยี่สิบสี่นี้ ให้เตรียมห้องฉุกเฉินไว้ด้วยแต่
เชิญคุณสมพงษ์ กล้าจงยิ่ง ห้องเบอร์สิบเอ็ดค่ะ ขอเชิญคุณญาติคุณพยานที่กลางค่ะ รหัสโต๊ะสามค่ะ
มีญาติคุณสมพงษ์ กล้าจงยิ่งไหมคะ
สองศูนย์หกศูนย์มาได้
เป็นอะไรมาคะ
ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลืมไป คนร้ายคนร้ายมาก่อน
เดี๋ยวพี่วัดหูไก่
ผู้ก่อเหตุสามคนนะ
เป็นอะไรมาบ้างคะ
ทำท่าส่งเสียงอาละวาด
โอ้ทำไมไม่ว่ากัน
เรียกเรียกยามโรงพยาบาลมาก่อน
มีแผลตรงไหนบ้างคะ
ที่หัวที่เดียวครับ
คนไข้น้ำหนักเท่าไหร่คะ หู อย่าแขนตรงๆนะคะคนไข้ อ๋อก็ใช่อะไร
ไหนไอโยมอยู่ไหน
น้อยน้อยมีวัยรุ่นตีกันหน้าห้องฉุกเฉินโทรบอกตำรวจด้วย
สวัสดีค่ะสภ.เฉลิมพระเกียรติใช่ไหมคะพอดีจะโทรแจ้งเหตุนะคะจากโรงพยาบาลนะคะ มีเหตุ ตีกันที่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะขอความช่วยเหลือด่วนนะคะด่วนค่ะ
ครับครับ ครับครับ แจ้งสองศูนย์ สองศูนย์เฉลิม
สองศูนย์มาสอง
รับแจ้งจากโรงพยาบาลนักเรียน มีวัยรุ่นตีกันหน้าโรงพยาบาล ทราบว่า ทราบว่าเป็นคู่กรณีเก่าเลย สองศูนย์ วันสิบสี่เหตุเมาสุราไว้ก่อนเลยมาระงับเหตุที่โรงพยาบาลด่วนเลยยี่สิบสี่นี้
วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ในโรงพยาบาล วัยรุ่นอยู่ในโรงพยาบาล วัยรุ่นวางอาวุธวางอาวุธวางอาวุธลงวางอาวุธลง วัยรุ่นลงวัยรุ่นวางอาวุธลง วางอาวุธลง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 
ไปเดินไปเดินไป ไปไปออกไปนอก ไปนอก
ออกนอก
ลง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  ไปลงลงลง ลง ลงไป หมอบลงไปหมอบลงไป
แกมือแกมือ ดึงนะครับห้าเอา เก็บกระบอก
นี่กับมือใหญ่ๆเลย โอ้เดี๋ยวว่า จับไปจับไปใส่เดี๋ยวว่า
เฉลิมสองร้อยยี่สิบสองที่เกิดเหตุโรงพยาบาลเวลานี้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง เอารถ
รักกับนี่กับมือใหญ่ๆ
เอานั่งไปขึ้นรถ เอารถมา ยก เดินไปเดินไปเลยเดินไปขึ้นรถเลย ขอสอไปเปิดท้ายกระบะให้หน่อย
เดี๋ยวจะเกิดเกิดต่อ แจ้งจุดสถานการณ์ซ้อมแผนเวลานี้
เฉลิมพระเกียรติ
ซ้อมแผนเผชิญเหตุนะ
คาย